โอเคครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาถามว่าเวลาเราอัพรถสุดแล้วเนี่ยอัพรถเต็มแล้วเนี่ยเวลามันเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวลำบากมากเลยเลี้ยวยากเลี้ยวหลุดโค้งตลอดครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเซตนะโอเคเบื้องต้นคือเราเข้ามาที่หน้าแต่งนะครับมันมาขึ้นตรงที่ stance นะครับผมโอเคพวก stance เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงในการแต่งของโช้คแล้วก็ขนาดล้อลมยางอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ไปดูที่โช้คครับผมโช้คเนี่ยอันนี้เนี่ยคือมันอยู่มันแล้วแต่รถแต่ละคันนะเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปขับสนามไหนเอาไปลง track หรือเอาไปลงแบบสนาม drag อะไรอย่างนี้เอาไปแข่งแบบ drag คือถ้า drag เนี่ยผมก็จะเอาตูดเชิดๆหน่อยแล้วแต่นะเพื่อนๆจริงๆมันได้หมดนะจะปรับสูงสุดหรือปรับต่ำสุดหรือจะอะไรอย่างนี้แต่รถทุกคันนะครับรถทุกคันเลยคือถ้า เซตความสูงไว้ที่ต่ำกว่า8 cm เนี่ยคือมันจะไม่สามารถยื่นช่วงล้อได้นะยื่นช่วงล้อคืออันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ยผมจะเอาหน้าจุ่มสุดเลยคือ5เซนมันจะต่ำสุดได้แค่นี้โหลดเตี้ยลงสุดหลังก็เอาไว้2นะครับผมส่วนอันขวาสุดเนี่ยอันขวาสุดมันองศาแบะของล้อนะครับว่าจะเอาแบะแค่ไหนส่วนมากเนี่ยที่จะแบะกันนะคือมันจะเป็นรถพวก stunt นะไม่ stance ไม่ใช่ stunt มันจะเป็นรถ stance นะครับผมพอแต่งนี้พอจัดระดับเสร็จปุ๊บจัดโช้คเสร็จก็ไปที่ ล้อนะครับผมล้อเนี่ยอันแรกคือมันจะเป็นขนาดไม่ใช่ขนาดมันจะเป็น ลมยางของล้อครับถ้าสมมติคนเอาไป drift เนี่ยก็จะผมแนะนำว่าให้ปรับล่างปรับซ้ายปรับล้อหลังเนี่ยสุดเลยส่วนล้อหน้าเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆของผมผมรู้สึกว่าถ้าล้อหน้ามันอ่อนเกินไปอ่ะมันจะอืดมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปคือขนาดล้อเนี่ยถ้าล้อหน้าผมรู้สึกว่าถ้าล้อหน้าเนี่ยมันเล็กอ่ะมันมีขนาดเล็กหรือไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมันจะมีขนาดมันจะมีผล กับการเลี้ยวของเรานะทีเนี้ยคือเวลาเพื่อนๆจะไปปรับอ่ะคือรถทุกคันอ่ะมันมีเอกลักษณ์ของแต่ละคันแล้วว่าบางคันเนี่ยแม่งเลี้ยวโคตรดีเลยเลี้ยวแบบโหสุดยอดเพราะความเร็วสูงอะไรอย่างนี้แต่บางคันเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยเวลาขับเวลาเล่นรถแต่ละคันมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะเพื่อนๆต้องไปดูเองว่ารถคันนี้แม่งแบบเฮ้ยจับทิกได้ว่าคนนี้คันนี้แม่งเลี้ยวดีคันนี้แม่งเอ้ยไม่เลี้ยวดีมันเลี้ยวดีไหมเลี้ยวไม่ดียังไงเพื่อนๆต้องไปปรับเองต้องเขาเรียกต้องไปเรียนรู้ลักษณะนิสัยของรถคันนั้นเองนะแล้วบางทีเวลาเพื่อนๆบอกว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยโค้งมันแบบโอ้เลี้ยวโค้งมันหลุดโค้งตลอดเลยคือเพื่อนๆต้องดูด้วยนะว่าโค้งนั้นอ่ะมันเป็นโค้งแบบขนาดแบบโค้งหักศอกโค้งเยอะโค้งน้อยอะไรขนาดไหนความเร็วมันมีผลนะเพื่อนๆความเร็วมีผลมากเนี่ยสมมติผมเข้าโค้งอย่างเงี้ยถ้ารถคันนี้ไปขับ4 R35 เนี่ยขับ4โค้งปกติมันก็เลี้ยวได้ แต่ถ้าเราโค้งเราเข้าโค้งด้วยความเร็วที่มันเกินของโค้งเนี้ย มันก็จะหลุดนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะของรถนะเพราะนั้นเวลาเพื่อนๆเลี้ยวหรือขับแข่งหรือขับ track อะไรอย่างเงี้ยต้องเขาเรียกต้องรู้ความเร็วในโค้งของนั้นโค้งนั้นๆนะต้องเพราะฉะนั้นต้องขับรถบ่อยๆนะต้องเล่นบ่อยๆมันถึงจะชินว่าเฮ้ยโค้งนี้มันเกียร์นี้โค้งนี้มันความเร็วประมาณนี้นะไอเรื่องขนาดล้อกับ ยางไอเรื่องลมยางอ่ะมันถามมันมีผลไหมมันมีผลครับแต่ว่ามันไม่ได้มีผลมากมายขนาดที่แบบว่าโหยเลี้ยวไม่ได้เลยเลี้ยวดีมากอะไรอย่างงี้มันอยู่ที่ผมว่าหลักๆมันคือมันอยู่ที่ความเร็วและลักษณะของนิสัยของรถคันนั้นนะเอาง่ายคือเพื่อนๆต้องดูลักษณะนิสัยของรถคันนั้นนะครับไอเซ็ตไม่เซ็ตเนี่ยมันเขาเรียกเซ็ตหรือ ไม่เซตมันไม่ผมว่ามันมีผลแบบน้อยมากเลยเอาง่ายๆคือเพื่อนๆต้อง รู้ลักษณะนิสัยของรถคันนั้นๆนะครับว่าเฮ้ยแม่งเป็นระบบขับอย่างนี้นะมันเลี้ยวแบบนี้ได้นะต้องเล่นบ่อยๆครับผมไอเซตอะผมว่ามันมีผลแค่นิดเดียวเองมันไม่ได้มีผลอะไรมากมายขนาดนั้นถามว่ามีผลไหมก็มี โอเคคร่าวๆคือ เพื่อนๆต้องรู้ว่ารถคันนั้นมีลักษณะนิสัยรถแบบไหนเป็นระบบขับยังไงนะครับผมรถบางคันมันเป็นรถขับ2อ่ะแต่มันเลี้ยวดีกว่าคันนี้เป็นรถสุ่มนะครับเป็น Supra นะครับผมเป็น Supra นะแต่มันเป็นรถสุ่มนะมันถ้า Supra ปกติมันจะถามว่าเลี้ยวดีไหมมันก็เลี้ยวดีแต่เบรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมใช่เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวผมเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงของ Supra คันนี้นะมันเป็นชุดแต่ง RC นะ และด้านหลังก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะมันขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของรถคันนั้นจุดเด่นของคันนั้นอ่ะเนี่ยแต่คันนี้ไปขับ2คือถ้าเราเซ็ตลมยางด้านหลังไว้ต่ำสุดเนี่ยมันก็จะปัดแน่นอน 100% นะครับมันจะปัดแน่นอน 100% อันนี้ผมไป drift มาเอาคันนี้ไป drift มามันก็เลยแบบโดดๆหน่อยเห็นไหมโค้งเวลาเลี้ยวมันเลี้ยวดีมากมันเลี้ยวแทบจะแบบ ไปเลยอ่ะเลี้ยวไปเลยอ่ะ เลี้ยวไปเลยอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมบอกว่ารถอ่ะเราต้อง เรียนรู้มันสักนิดนึงเข้าโค้งรู้ว่าโค้งนี้ควรจะเข้าแบบนี้โค้งนี้ควรจะเข้าความเร็วเท่านี้อะไรอย่างนี้นะครับเกียร์นี้เกียร์นี้อะไรอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นปะปกติโค้งนี้มันจะหลุดไปแล้ว เนี่ยประมาณนี้นะคือมันอยู่ที่รถด้วยแหละมันอยู่ที่รถครับ ไอช่วงไอพวกเซ็ตโช้คเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลไม่ผมว่ามันมีผลไม่ถึง 40% ด้วยซ้ำ อยู่เอาง่ายคือเราต้องรู้มือรถอ่ะเราต้องรู้ trick ของรถว่ารถคันนี้แม่งขับแบบนี้ขับแบบนี้ขับแบบนี้เลี้ยวแบบนี้โค้งแบบนี้มันเลี้ยวดีกว่าโค้งจังหวะนี้มันเลี้ยวดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆโอเคก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเซตดูนะว่าเอ้ยคันนี้แม่งเหมาะกับคันนี้มันต้องลองดูนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้เจาะจงมาว่าเอาคันนี้เอาคันนี้เอาคันนี้นะถ้าคนไหนอยากจะบอกอยากจะให้ ผมเซตคันไหนแต่ละคันไหนก็พิมพ์ชื่อรถมาเลยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมส่วนนะครับคนที่มาเม้นบอกว่ามาเม้นถามว่าเฮ้ยพี่ผมสมัครเข้าเกมไม่ได้ออนไลน์ไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับคือผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าผมอ่ะเล่นบนโทรศัพท์นะครับเล่นเป็น mobile นะใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ iPhone นั่นแหละคือเพราะฉะนั้นส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาถามว่ามันสมัครไม่ได้อะไรไม่ได้คือมันน่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆเล่นบน Android นะผมไม่มี Android เพราะฉะนั้นผมขอโทษด้วยจริงๆผมไม่สามารถหาคำตอบให้ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า Android กับiOS เนี่ย ระบบหรือเซิร์ฟเวอร์มันเซิร์ฟเดียวกันไหมเพราะว่าตอนผมเข้าเกมมาเนี้ยผมเล่นเกมมาเนี้ยมันไม่ได้สมัครแบบ หน้าที่เพื่อนๆแคปมาให้ผมมีเพื่อนๆแคปมาให้ผมดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีคนมาถามว่าเฮ้ยทำไมรถในเกมนี้มันไม่เห็นเหมือนกันเลยมันน่าจะเป็นเพราะว่าระบบมากกว่าน่าจะเป็นเพราะเซิร์ฟเวอร์ด้วยเพราะว่า Android นี่น่าอาจจะเซิร์ฟอาจจะเวอร์ชั่นเก่าอะไรอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ